ตอนที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด อาจารย์คืนวันแต่งงานในตอนนั้นความจริงค่ะโมรานว่าพลางหยิบสร้อยข้อมือเล็กๆเส้นหนึ่งออกมาสร้อยนั้นเปล่งประกายแวววาวร้อยด้วยไข่มุกตงไห่และผึกซีเหอแห่งเขาเทพอัคคีเพียงแค่เห็นก็รู้ว่าเป็นของล้ำค่าผึกซีเหอก็คือชื่อของเทพธิดาแห่งดวงอาทิตย์ในเทวตำนาน จีน ก่อนหน้านี้เจ้าเขียนสารมาขอหินผลึกปาหลีจากข้าเสียดายที่หินก้อนนั้นข้ามอบให้ญาติผู้น้องนำไปหลอมบนตัวดาบแล้วข้าเองก็ไม่ได้เตรียมของขวัญอวยพรอื่นจึงซื้อสร้อยเพลิงวารีเส้นนี้มาเจ้าสวมแล้วคงเหมาะพอดีนี่นี่ล้ำค่าเกินไปเกรงว่าชิวถงจะไม่อาจรับของขวัญอวยพรไหนเลยจะไม่อาจรับโมหรานยิ้มทั้งสร้อยเพลิงวารียังยับยั้งพลังวิญญาณธาตุไฟได้เพียงแต่เหมาะสมให้สตรีสวมเท่านั้นเจ้าสวมติดตัวไว้ภายหน้าอยู่เคียงข้างคุณชายหนันกงมากน้อยก็ช่วยบรรเทากระแสวิญญาณของเขาได้นับเมื่อนำมาใช้ประโยชน์ได้จริงซ่งซิวถงหันไปมองหนานกงซื่ออีกฝ่ายพยักหน้ายินยอมนางจึงรับสร้อยมาด้วยสองมือคารวะอย่างนอบน้อมขอบคุณปรมาจารย์โม่ทั้งสี่ดื่มชาสนทนากันอีกสักพักชูวันหนิงหงเรื่องงานมงคลของหนานกงซื่อ จึงกำชับเขา ในช่วงหลายวันนี้ให้ใส่ใจทุกรายละเอียดว่าได้รับการเตรียมการอย่างเรียบร้อยหรือไม่อย่าให้เกิดความวุ่นวายก่อนถึงเวลา หนานกงซื่อดื่มชาสองสามอึกก็หมดถ้วยโยนถ้วยเปล่าเล่นในมือยิ้มเอ่ยว่าปรมาจารย์ไม่ต้องกังวลข้าคอยตรวจตราทุกคืนข้าไม่เหมือนเมื่อยังเด็กๆแล้วรู้เรื่องว่า บางอย่างควรต้องใส่ใจอันที่จริงเมื่อวานพบว่าบนชุดพิธีของซ่งซิวทงฝังไข่มุกขาดไปเม็ดหนึ่งจึงให้คนไปจัดการทันที พอพูดถึงพิธีแต่งงานใบหน้าที่พยศดื้อรั้นก็มีความขัดเขินขึ้นมาเล็กน้อยเขาเหลือบมองซ่งซิวทงพลางยิ้มเอ่ยว่าถึงเวลาซิวทงจะต้องงามมากเป็นแน่คำพูดนี้ก็หูสามีแม่ชาติก่อนของซ่งซิวทงเมื่อหรานดินชายตนเองอีกทั่วอย่างใจลอยเขาย่อมรู้ว่าซ่งซิวทงงามเลิศล้ำในปัตตภีมีเสน่หาใดปานแต่นั่นแล้วอย่างไรวันบวงสรวงสวรรค์ในยอดเขาสีอิงในปีนั้นถ้าเซียนจินเข้าพิธีวิวากับฮวงโหอันดับหนึ่งของโลกบำเพ็ญเพียรคืนวันวิวาเทียนหงส่องสว่างแต่เขากลับไม่ได้อยู่ในห้องหอคืนนั้นเขาดื่มไปมากเทียนแดงพร่าเลือนม่านเตียงหม่นสลัวเขาเชยว่าหน้าแดงซ่านละคนเอียงอายของเจ้าสาวขึ้นมาจ้องอยู่ครู่หนึ่งคนเรายามอยู่เบื้องหน้าพิธีสำคัญของชีวิตมักบังเกิดความรู้สึกสะท้อนในใจในความเปลี่ยนแปลงของสรรพสิ่งแม้เป็นท่าเซียนจินก็ไม่มีข้อยกเว้นเขาพรานรู้สึกว่านี่ไม่ใช่เรื่องจริงสายตาเขา ราวกับทะลุผ่านสีแดงเรื่อเย้ายวนเบื้องหน้าตกลงท่ามกลางลมหิมะท่วมฟ้าเมื่อหลายปีก่อนตอนที่เขาเสื้อผ้าขาดวิ่นท่ามกลางลมหนาวตอนที่เขากำลังจะตายเพราะความหิวโหยมีคนเวทนาจึงได้เลียกินน้ำข้าวต้มที่คนคนนั้นยกมาตอนที่เขาเพิ่มถึงยอดเขาสื่อเชิงในใจกระวนกระวายไม่เป็นสุขตอนที่เขาเขย่งปลายเท้าหักกิ่งแถางใต้แสงจันทร์ตอนที่เขาคุกเข่าเบื้องหน้าชูหวานนิ้งถูกแซ่หลิวโวยกาย เขาไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งตนจะเหยียบย่ำเหล่าผู้ฝึกเซียนขึ้นมาอยู่เหนือใต้หล้าฟูจินท่านคิดอะไรอยู่หรือริมฝีปากแดงของนางขยับน้อยๆแววตาจับจ้องมาลมหายใจที่พ่นรดออกมาของนางช่างหอมหวานจนเป็นความฟุ้งเฟ้อเหมือนเช่นสถานะสูงส่งของเขาในเวลานี้เขาเหมือนได้ครอบครองทุกอย่างแล้วคนงามสถานะและอำนาจบัดนี้ยังมีอะไรไม่พอใจอีกเล่าเขาคิดไม่ออกว่ามีอะไรไม่พอใจ แต่รู้สึกว่าว่างเปล่ายิ่งนักทั้งร่างเหมือนยืนอยู่บนยอดเขาหนาวเหน็บรอบด้านมีเพียงใบหน้าที่ก้มต่ำเลือนรางไม่ชัดเจน เขาเดินผ่านท่ามกลางใบหน้าที่ประจบสอพอเหล่านั้นคนทั้งผองสรรเสริญเขาสดุดีเขาต่างคุกเข่าก้มกรานให้เขา เอาอกเอาใจเขาแต่ละใบหน้าล้วนเป็นเฉกเช่นเดียวกันเขาได้ยินเสียงคนกำลังเรียกเขาอย่างเย้ายวนชวนหลงไหลน้ำเสียงอ่อนละมุนดุจกลีบหมู่ตาลฟูจินฟูจินเขารู้สึกสะอิดสะเอียนรู้สึกรังเกียจอยากพาตัวเองให้หลุดจากความเพ้อคลั่งดุจกระแสน้ำนี้ทว่าน้ำเสียงหวานเลี่ยนนั้นกลืนกินเขาราวกับถูกเคลือบด้วยน้ำเชื่อม เขาผลักซ่งซิวถงออกทันทีเจ้าสาวที่ออดอ้อนต้านทานความหยาบเถื่อนไม่ได้ล้มฟุบลงบนเตียงมังกรหงส์สีแดงสดเตียนชุ่ยเงินและทองที่ประดับเต็มศีรษะสั่นไหวปิ่นระย้าสั่นระรัวเตียนชุ่ยเครื่องประดับศีรษะที่นำขนนกกระเต็นสีฟ้ามาดับลงบนโครงขึ้นรูปด้วยเงินชุบทองและประดับอัญมณีอื่นๆ ปิ่นระย้าสั่นระรัวท่ามกลางภาพเสมือนฝันของเพชรนิลจินดาโมรารู้สึกว่าทุกสิ่งล้วนบิดเบี้ยวไม่ใช่ความจริงแสงทองอร่ามตานั้นราวกับลูกไฟวิญญาณเทียนแดงสดนั้นก็เหมือนน้ำตาโลหิตเขารู้สึกขยะแขยงยิ่งนักแต่มารู้ว่ากำลังขยะแขยงผู้ใดซ่งชิวถงหรือหรือว่าตนเองที่กลายเป็นเช่นนี้เขาพุ่งออกจากประตูไป ชาติก่อนมาโลกนี้คนน้อยคนนักจะรู้ว่าในคืนวิวาห์ของท่าเซียนจินหวงหัวซ่งชิวถงถูกทิ้งให้เดียวดายโมราในชุดหรูหราสีแดงทองผลักประตูศาลาหงเหลียนเขาเดินเข้าไปผ่านไปครู่หนึ่งแสงเทียนในศาลามอดดับสามีที่เพิ่งแต่งมันใหม่ของซ่งที่ถงอยู่ข้างในนั้นทั้งคืนกระทั่งพบค่ำวันต่อมาเสี่ยเหมิงบทขึ้นยอดเขาสื่อเชิงก่อความวุ่นวายโมรานจะผลักประตูออกอย่างเกียจคร้านจัดเสื้อผ้ายุ่งเหยิงเดินท่อนน่องตำหนักหน้าด้วยสีหน้าอิ่มกำหนัด เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นในศาลาหงเหลียนกันแน่คนภายนอกไม่อาจรู้ได้เลย หลังจากบอกลาพวกหนานกงซื่อชูวันอิงกับโมรานก็กลับไปที่เรือนรับรองที่พวกเขาพักอยู่ จู่ๆชูวันหนิงก็ถามขึ้นมาน้ำเสียงไม่บ่งบอกอารมณ์เมื่อครู่หนานกงซื่อบอกว่าซ่งซิวถงงามเจ้ามองผู้อื่นจนใจลอยทำไมข้ารังคิดถึงยามที่นางสวมชุดวิวาห์ชูวันหนิงผุดความรู้สึกหึงหวงขึ้นมาวูบหนึ่งเขาสะบัดแขนเสื้อสีหน้าเยือกเย็นอย่างยิ่งอย่าคิดเรื่องไม่เหมาะสมว่าที่เจ้าสาวของผู้อื่นเจ้ามีอันใดต้องคิดถึงโมรานยิ้มใครว่าข้าคิดถึงนางข้ากำลังคิดถึงยามที่นางสวมชุดวิวาห์ก็เท่านั้นสู้อาจารย์ไม่ได้สักนิดเดิมรู้สึกอัดอั้นอยากระบายโทสะจู่ๆกระถูกม้าป่าน้อยเลียฝ่ามือโดยไม่ทันตั้งตัวใบหน้าของชูวันหนิงเดี๋ยวขาวเดี๋ยวแดงผ่านไปครู่ใหญ่ก็ยังเอ่ยคำพูดเข้าท่าออกไม่ได้สักคำสุดท้ายจึงสะบัดแขนเสื้อเรื่องเลวไหลในแดนมายาเจ้าภาพผีวันหน้าห้ามพูดถึงอีกโมรานทอดถอนใจไม่ใช่ข้าอยากพูดถึงเป็นท่านถามข้าต่างหากข้าไม่อยากปลดท่านท่านชมท่านว่างามยังถูกท่านดุอีกแต่ถูกท่านดุก็รู้สึกหวานชื่นยิ่งนักไม่คิดว่าเคยเสียท่านไปก็รู้สึกเพียงว่าถูกท่านดุด่าอย่างเปี่ยมชีวิตชีวาเช่นนี้ทั้งชีวิตเหมือนช่างเหมือนแช่ในกระปุกน้ำตาลชูหวันหนิงทำเช่นไรดีข้าห้ามใจไม่ให้กระหายท่านไม่ได้ เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วอีกวันเดียวก็จะถึงวันมงคลของหนานกงซื่อแล้วสำนักหรูเฟิงมีอาคันตุกะจากทั่วสารทิศมาพำนักเต็มแล้วทั้งเจ้าสำนักและประมุขน้อยจากสำนักใหญ่ ผู้ฝึกบำเพ็ญพเนจรในยุทธภพตลอดจนพ่อค้าหบดีที่ไร้พลังวิญญาณส่วนผู้ที่ไม่ได้มาล่วงหน้าวันนี้ล้วนรวมกันอยู่หน้าประตูหลักกางร่มกันแน่นเนื่องแน่นเนื่องแน่นเนืองแน่น รถม้าวิ่งฝักไขว่ชายหญิงสวมเสื้อผ้าหรูหราทยอยเดินทางมาไม่ขาดสายแพรพรรณอาภรณ์งามระยับบนร่างส่องสะท้อนจับแสงจนถนนในหรูเฟิงราวกับทานดาราอินเหอพลิกกลับด้านหมู่ดาริกาเคลื่อนคล้อยเสี่ยเหมิงถูกบิดาลากถูลูถูกัง ถูลู่ถูกังมาตลอดทางเพื่อพาไปทักทายทำความรู้จักผู้ฝึกบำเพ็ญหญิงที่อายุไล่เลี่ยกันหวังเซียนจีนไม่พบกันนานยินดีนักยินดีนักไอยานี่เสี่ยวมันถั่วไม่ใช่หรือโอ้โตเพียงนี้มามามาเสี่ยเหมิงรีบมาทักทายท่านลุงหวังของเจ้าเสี่ยเหมิงเดินเข้ามาอย่างอิดออดสุขสวัสดิ์ลุงหวังเสี่ยจงหยงตบหัวลูกชายทีหนึ่งยิ้มน้อยๆพลางเอ่ยอย่างเขียนเคี้ยวว่า เป็นท่านลุงหวังไม่ใช่ลุงหวังเหมือนกันเหมือนกันล้วนเหมือนกันบุตรรักของสวรรค์รูปโฉมหล่อเหลาดังคาดก็เหมือนท่านมากเหล่าเสียท่านช่างมีบุญยิ่งนักไปไปมาเสี่ยเหมิงถูกผลักให้ไปเดินเล่นในสวนดอกไม้กับเสี่ยวหมานถัวปีนี้เสี่ยวหมานถัวอายุสิบหกปีกำลังในวัยแรกแย้มแต่ว่ากลับค่อนข้างเย็นชาอย่างเห็นได้ชัดหลังจากเดินกับเสี่ยเหมิงสักพักก็เอ่ยว่าเจตนาผู้สวยให้เราออกมาด้วยการคุณชายเสี่ยมิใช่ไม่เข้าใจอือแต่ข้าขอบอกท่านก่อนเดินเล่นได้เพียงแต่อุปนิสัยของคุณชายเสี่ยไม่ต้องใจข้าฉะนั้นขอท่านอย่าได้คิดเป็นอื่นอืออือเสี่ยเหมิงตะลึงงานฝีเท้าชะงักโดยพลานสีหน้าดำเทมึนแม่บุผาป่าน้อยเชิดคางจริตจะก้านถือตัวเหลือบมองเสี่ยเหมิงอย่างค่อนข้างวางอำนาจน้ำเสียงเย็นชาในใจข้ามีผู้ครอบครองแล้วแม่ท่านมีใจให้ข้าเจ้าบ้าแล้วกระมังเสี่ยเหมิงเดือดแล้วข้าข้าเนี่ยเขาใช้นิ้วมือชี้ตนเองสีหน้าตื่นอกมีใจให้เจ้าเหรอ หาไม่แล้วท่านใดจึงท่านจึงพาข้าเดินมายังที่เปลี่ยวไม่ใช่ว่ามีเจตนาเคลือบแฝงหรือเหตุใจเจ้าไม่บอกว่าสมองเจ้ากลวง เสี่ยเหมิงระเบิดอารมณ์ทันทีโทสะพุ่งพล่านดวงตาลุกรอดเอ่ยซ้ำๆไม่หยุดข้าชอบเจ้าข้าชอบเจ้าข้าจะบอกชอบข้าซ้ำๆหลายรอบเช่นนี้ทำไมถึงตู้จือเสียวม่านถัวแข็งกร้าวยีนักกระทืบเท้าเงยหน้าตบเสี่ยเหมิงหนึ่งฉาด เดิมเสี่ยเหมิงโกรธจนแทบหน้ามืดอยู่แล้วพอถูกมือน้อยนุ่มนิ่มนี้ตบอย่างไร้สาเหตุอีกยิ่งแทบกระอักเลือดออกมาหากไม่ใช่ยามปกติหวังฟูเหรินอบรมเขาให้สุภาพต่อสตรีเกรงว่าเขาคงจะกดเสียวมันถัวลงกับพื้นและอาจจนน่วมไปแล้วเวลานี้เองไกลออกไปมีบุรุษในตาสีอ่อนจมูกโด่งเป็นสันกำลังเดินมาพอเสียวมันถัวเห็นเขาก็ตกตะลึงจากนั้นก็น้ำตาคลอเบ้าเอ่ยเสียงออดอ้อนคุณชายเหมยแล้ววิ่งไปหาบุรุษผู้นั้น บุรุษที่มาคือเหมยหานซี่เขาคิดไม่ถึงว่าเดิน ตนเดินมาตามทางเปลี่ยวร้างผู้คนชนิดยังจะพบคนอื่นได้จึงชะงักไปเล็กน้อยแต่เห็นเสี่ยวหมานถัววิ่งเข้ามาหาเขายกมือกางข่ายอมกลางอากาศขวางแม่นางไว้ด้านนอกแม่นางคนนั้นไม่ทันตั้งตัวกระแทกกระข่ายอาคมที่ไหลเวียนด้วยพลังสายฟ้าอย่างจังพร้อมร้องอุทานออกมาทรุดลงกับพื้นเหมยหานเซี่ยไม่ได้คิดพยุงนางเพียงก้มมองนางพลางหมุนคิ้วแม่นางเจ้าจำคนผิดแล้วจะผิดได้อย่างไรจะผิดได้อย่างไรปีนั้นท่านให้สัญญากับข้าด้วยถุงหอมทองบอกว่าเพียงได้พบข้าก็มิอาจลืมเลือนรอข้าอายุสิบแปดแล้วท่านจะมาสู่ขอข้าท่านท่านลืมไปหมดแล้วหรือเหมยหานเซี่ยอืมคุณชายเหมยเจ้าจำคนผิดแล้วจริงๆเหมยหานเซี่ยไม่ได้มากความอีกเพียงส่ายหน้าทิ้งคำพูดไว้ก่อนเดินผ่านแม่นางที่น้ำตาคลอเบ้าผู้นี้ไป เสี่ยเหมิงเห็นภาพนี้กับตารู้สึกทั้งโมโหทั้งสะใจยิ่งนักที่โมโหคือโมโหไอ้คนเจ้าชู้ประตูดินอย่างเหมยหานเซี่ยดึงกางเกงขึ้นสวมแล้วก็ไม่รู้จักคนใจเจิดใจดำเช่นนี้มีหน้าเน่าในเวลาเช่นนี้จึงได้แต่ต้องเดินมาในที่เปลี่ยว ดึงกางเกงขึ้นสวมแล้วก็ไม่รู้จักคนหมายถึงผู้ชายหลังจากได้ผู้หญิงแล้วก็ปัดความรับผิดชอบนั่นเอง ที่สะใจเป็นเพราะเขาคิดไม่ถึงว่าผู้ที่เสี่ยวมันถัวชอบกลับเป็นคนอย่างเหมยหานเซี่ยเหมยหานเซี่ยแปลว่าดอกเหมยแฝงหิมะผู้นี้ก็เหมือนชื่อของเขานั่นแหละทั้งเจ้าชู้ทั้งไร้น้ำใจ คำว่าวาที่แปลว่าดอกไม้ยังมีความหมายแฝงให้ใช้ว่าคนเจ้าชู้ หลายใจโดยมากใช้ว่าผู้ชาย ทั้งไร้น้ำใจได้ยินว่าก่อนเล่นสนุกกันหลังเล่นสนุกกับสตรีต่างกันรากับคนละคนเสี่ยวหมานถัวตกหลุมรักเขานับเป็นความอับโชคร้อยแปดชาติจริงๆเหมยฮันเซี่ยเดินใกล้เข้ามาเบื้องหน้าเขาหลีดวงตาดุจแก้วเปลือกสีอ่อนมองเขาเสี่ยวเหมิงคิดในใจมองอะไรวะนี่กล้าดีอย่างไรมามองข้าเช่นนี้ชื่อเสียงความเจ้าชู้ของเจ้าก็ฉ่อนไปทั่วล่าชื่อเสียงความน่าเกรงขามของข้าเลื่อนลั่นก้าวแว่นแคว้นด้านความผ่าเผยไม่เป็นรองใครดังนั้นจึงเชิดหน้าขึ้นอย่างยิงพยองเปรยตามองเหมยหานเซี่ยรากมองคนปัญญาอ่อนเตรียมเค้นเสียงเยาะยันอย่างน่าเกรงขามคณะสองคนเดินเฉียดไหล่กันใหญ่เจ้าหน้า เจ้าใหญ่หน้าใหญ่หน้าเจ้าจึงบวมไม่คาดว่าเหมยหานเซี่ยกลับไม่เดินต่อหยุดยืนเบื้องหน้าเขาในระยะแค่คืบจ้องมองเขาด้วยสีหน้าเรียบเฉยซ้ำยังบวมได้มีเอกลักษณ์ยิ่งนัก เซี่ยเหมิงหายใจสะดุดยังคงระงับอารมณ์ไม่อยู่เค้นเสียงฮืออย่างจองหองเหมยหานเซี่ย ใบหน้าของเซี่ยเหมิงแดงฉานอย่างรวดเร็วเขาสะบัดหน้าไปทางอื่นรังสีสังหารปรุงพร่านจะยุ่งอะไรกับข้าข้าเดินไม่ทันระวังก็เลยหกล้มฉะนั้นต่อไปเจ้าต้องเดินมองทางให้ดีๆน้ำเสียงเหมยหานเซี่ยสงบนิ่งยิ่งนักล้มจนเป็นชนิดไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกรากจบก็จากไปทิ้งเซี่ยเหมิงยืนทื่ออยู่ที่เดิมก่อนจะกระทืบเท้าอย่างโกรธเกรี้ยวเหมยหานเซี่ยไอ้กระจอกคนชนะเจ้าเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้ข้าไม่ขออยู่ร่วมกับเจ้า ได้รับความอัปยศอดสูเต็มทรวงเซี่ยเหมิงวิ่งออกจากสวนดอกไม้ด้วยในตาแดงกร่ำพันชนเข้าอกของคนผู้หนึ่ง เซี่ยเหมิงโกรธจัดตวาดด่าตัวอะไรวะเดินไม่ดูตาม้าตาเรือพอเงยหน้าเห็นบุรุษชุดครามร่างสูงใหญ่องอาจเสื้อผ้าปักลายดอกตู้รั่วสีทองบนศีรษะสวมครอบเกี้ยวหยกแบบสนักกูเย่เย่ขนตาเรียวอ่อนโยนบดบังในตาก็เหลือบตาขึ้นแววตาหม่นมัวดุจหมอกฝนเจียงหนานช่างเป็นไม่น่าชวนให้ลุ่มหลงบุรุษผู้นั้นผลักเซี่ยเหมิงออกจัดเครื่องแต่งกายของตนเขาดูอารมณ์ไม่ดีนักนิ้วมือเรียวลูบรอยยับตรงอกเสื้ออย่างบรรจงเซี่ยเหมิงเห็นที่นิ้วชี้กองก้าวสวมแหวนเงินลายกระดองเสียนอกขยักไปก้นหนึ่ง ก่อนเอ่ยด้วยความตกใจเจียงซีหรือเจียงซีเจ้าสำนักกูเย่เย่มหาเศรษฐีอันดับหนึ่งแห่งโลกบำเพ็ญเพียรคนผู้นี้อายุไล่เลี่ยกับเซี่ยจ้งยงแต่ด้วยเคล็ดวิชาที่ต่างกันรูปลักษณ์ของเจียงซีจึงหยุดอยู่เพียงวัยยี่สิบกว่าปีคนคนผู้นี้ร่ำรวยสูงส่งรูปโฉมสง่างามอย่างยิ่งเป็นคนโปรดเพียงหนึ่งเดียวของสวรรค์โดยแท้จริงตอนงานชุมนุมเขาหลิงซานในบรรดาสิบเจ้าสำนักมีเพียงเจียงซีที่ไม่ได้เข้าร่วมตอนนั้นเซี่ยเหมิงยังคิดอยู่เลยว่าไม่รู้ว่าคนที่ไม่มาร่วมงานผู้นี้มีหน้าตาเป็นเช่นไรวันนี้ได้พบช่างองอาจสง่างามยิ่งนักจึงอดรู้สึกครั่นครามไม่ได้จ้องอีกฝ่ายเขม็ง เจียงซีวางปึงเอ่ยอย่างไม่สบอารมณ์ชื่อของประมุขสำนักให้เจ้าเรียกตรงๆได้น่าขัน เซี่ยเหมิงยินเช่นนี้ก็รู้สึกอับอายยิ่งกว่ารับจากเหมยหานเซี่ยไม่คู่ไปร้อยเท่าตะคอกทันทีทำไมอ่ะแกแล้วเอินเรียกชื่อไม่ได้อีกต้องเรียกเจ้าว่าเซียนจินเจ้าสำนักกระมังนานกงเหลียวยังไม่วางมาดเช่นเจ้าไร้มารยาทสิ้นดีเจียงซีเสียงเอ่ยหน้าสะพรึงเจ้าเป็นศิษย์ของผู้ใดกันถือดีอะไรเจ้าถามและข้าต้องตอบฝูงลิงข้างกูเย่เย่ฟังคำสั่งเจ้าแล้วข้าต้องเคารพเจ้าด้วยหรือข้าไม่บอกเจ้าหรอกว่าเจ้ามันก็แค่หมิงเออพลันมีเสียงอ่อนนุ่มดังมาเซี่ยเหมิงหุบปากจับเบี่ยงออกจากเจียงซีมองไปทางด้านหลัง ไม่รู้ว่าหวังฟูเหรินมาตั้งแต่เมื่อใดนางคงได้ยินการโต้เถียงไร้มารยาทของเซี่ยเหมิงเมื่อครู่ด้วยเหตุนี้สีหน้าจงข้างซีดเพือด ซีดเผือดได้ร้อนรนอย่างเห็นได้ชักรีบปรามาเหมิงเอ๋อหุบปากเลยเจ้ามานี่มาอยู่ข้างกายแม่เซี่ยเหมิงยังถลึงตาจ้องเจียงซีอย่างดุร้ายก่อนจะสะบัดมือเดินไปหาหวังฟูเหรินก้มหน้าลงอย่างนอบน้อมท่านแม่ เจียงซียืนอยู่ที่เดิมครู่หนึ่งหันกายมาช้าๆหรี่ตาลงดวงตาคู่งามคู่นั้นทอประกายชั่วร้ายเขามองสองแม่ลูกยืนอยู่ข้างกำแพงขาวมุงกระเบื้องดำเค้นเสียงรอดไอฟันอย่างเย็นชาอ๋อนี่ก็คือบุตรรักของสวรรค์บุตรชายคนดีของเสี่ยจ้งยงเสี่ยเหมิงกระมังหวังฟูเหรินงงขนตาเจียงซีสั่นไหวครู่หนึ่งจากนั้นก็หลับตาลงเมื่อลืมขึ้นอีกครั้งภายในฉายแววเยาะหยันสมกับบุตรของเสี่ยจ้งยงอบรมได้ดีจริงๆเจ้าไม่มีสิทธิ์ลบหลู่พ่อข้า เหมิงเอ๋อหวังฟูเหรินดึงเขาเอาไว้ทันทีลากเขามาด้านหลังตนเองจากนั้นคารวะเจียงซีได้สีหน้าซีดเผือกเสี่ยเหมิงบุตรข้าเอาแต่ใจจนเคยขอเจ้าสำนักเจียงโปรดจะได้ถือสาเจ้าสำนักเจียงเจียงซีพ่นคำนี้ออกมาราวกับอสรพิษจากนั้นเอ่ยช้าๆช่างเถิดช่างเถิดถึงอย่างไรในกายเขาก็มาเลือดของท่านผู้เป็นศิษย์พี่อยู่ครึ่งหนึ่งตามอาวุโสแล้วข้าเรียกเขาเป็นหลานชายได้ข้าอยากเป็นหลานเจ้าไม่รู้จักหน้าตาขี้ริ้วเกรของตนเองเสียบ้างไสหัวไปซะเหมิงเอ๋อเจียงซีหัวเราะอย่างเย็นชาจ้องเสี่ยเหมิงครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆเลื่อนสายตาประจับใบหน้าหวังฟูเหรินหวังฟูเหรินหลุบตาลงเจ้าสนะโปรดอย่าล้อเล่นข้าน้อยไม่ใช่ศิษย์กูยุเย่แล้วไหนเลยจะยังนับอาวุโสกับเจ้าสำนักได้อีกประเสริฐประเสริฐ เจียงซีพยักหน้าน้ำเสียงเย็นชาประเสริฐประเสริฐยิ่งวันนี้พบสหายเก่ากับบุตรของสหายเก่าทำให้ข้าได้เปิดหูเปิดตาแท้ๆไม่รู้สถานที่สกปรกอย่างยอดเขาสื่อเสิงเลี้ยงคนเช่นไร ดอกแมกโนเลียดอกอี้หลานขาวงามงามได้แปดเปื้อนดินโคลนไปด้วยเจียงซีไอ้บัดซบขืนยังปากดีอีกข้าจะฉีกปากเจ้า เสี่ยเหมิงได้ยินคนพนี้ลบหลู่มารดาตนต่อหน้าโลหิตก็พุ่งขึ้นศีรษะทันทีเตรียมกระโจนเข้าใส่โดยไม่สนใจสิ่งใดหวังฟุรนจนบรรยายรั้งเขาไว้เห็นว่าสถานการณ์เกินควบคุมพลันเสียงดังดังสนั่น เสียงดังสนั่นกลางท้องฟ้าดอกไม้ไฟสว่างไสวดังปางเสียงฆ้องและกลองดังกระหึ่มเจ้าหน้าที่กองพิธีการสำนักหลูเฟิงใช้คาถาขยายเสียงถ่ายทอดคำพูดไปทั่วเจ็ดสิบสองเมืองงานเลี้ยงรับร้อรับขวัญร้อยสกุลจัดขึ้นในหนักซือเล่อยามระกายินดีต้อนรับแขกผู้สูงศักดิ์ทุกท่านเจียงซีเหลือบมองเสี่ยเหมิงอย่างเย็นชาแวบหนึ่งสะบัดแขนเสื้อหันกายจากไปอย่างขุ่นเคือง จบตอนครับขอบคุณครับ